สวัสดีจ้า Joomคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ แนวทางฮานอยวันที่ 20 เดือนเมษายนเนาะค่ะ ปี 62 ก็เมื่อวานเป็นจั่งใดพี่น้อง ฮานอยกับลาวปะทะกัน <laughs> โอ้ย จะแม่นมาเบิ่นได้เบิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนกันเบิ่น ลาวบ่เบิ่นน้อยก็มาเบิ่นเนาะ ปวดหัวกับตัวเลขเหลือเกิน กะมาเบิ่งผลงานกันเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ ผลงานฮานอยวันที่ 19 เมษายนเนาะค่ะ ผลออก 588 กับ 23 ได้กันบ่พี่น้อง ก็มาเบิ่งสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ เน้นวิ่ง 5 ผ่านนะคะ ได้ โอเคเลย สองโตมีบ่ สองโตบ่มีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันออกเบิ้ลกับ 23 มีแต่ 24 24 นี่ แต่สูตรรองเฮาเข้าพี่น้อง นี่ สูตรรองมาสองโตเลยนี่ นี่ นี่ สูตรรองเริ่มขยับขยายแล้ว กะมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ล่างเนาะค่ะ 23 นี่ค่ะ เน้น 2 4 0 2 มาเนาะค่ะ 2 3 2 ตัว แล้วก็มี 8 23 นี่ 23 ตรงๆ เลยพี่น้อง แล้วก็กันเบิ้ล 88 มีบนล่างอีกแล้ว ถูกบนล่างเลย เข้าบนล่าง ก็เข้าต่อเนื่องกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้สูตรหนึ่งก็ได้สูตรหนึ่งเนาะค่ะ ก็ดีใจสำหรับคนที่ได้เนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็สมาชิกก็ได้กันหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ต่อชีวิตกันไปเนาะค่ะ ได้ค่ากับข้าวกับน้ำกันไปเนาะ ก็บ่ว่ากัน 5 บาท 10 บาทก็ดีใจแล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้มันมีทุกมื้อเนาะ ก็เล่นกันอย่างระมัดระวังเนาะค่ะ เล่นกันอย่างมีสติเด้อ ค่ะ สูตรนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ บางคนก็สิสงสัยว่าเอา88มาจากไส88ก็มาจากนี่เด้ค่ะ นี่ 8กับ3นี่มันมาคู่กันเห็นบ่8กับ3บอกให้เน้น89กัน88ก็มาอีหลี เมื่อวานหวยลาวออก87 587พี่น้อง อันนี้588อันนั้น587โอ้ย ห่างกันแต้มเดียวเอง กะ เดี๋ยวมันสิ ยืดเยื้อกันไปโดนเนาะค่ะเดี๋ยวสิรำคาญกัน เอากลับมาเมืองแนวทางของวันที่20เดือนเมษากัน62ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักให้เว้าโดนเนาะ <laughs> เว้าพอประมาณ แนวทางฮานอย วิ่งบนล่าง วันที่20เดือน4ปี62คลิปเฮานี่ก็เปลี่ยนทุกมื้อเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเอาคลิปเก่ามาลงเด้อค่ะเปลี่ยนทุกมื้อสูตรเปลี่ยนทุกมื้อเฮ็ดใหม่ทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นสิเอามาจับมาวางเลยเด้อค่ะบ่แม่นเฮามีสูตรของเฮาอยู่แล้ว มาเบิ่งพระเอกเฮามื้อนี้ มี6พระเอกเฮามื้อนี้เด้อ มี6ตัวเด่น ตัววินเฮา1 2 4 2 4มา เน้นวิ่ง จะแม่นแล่นหลายรถก็ได้โอ้ อุตส่าห์ว่าฟ้าวลงฟ้าวนั่น เน้นวิ่งมื้อนี้เน้นวิ่งมี เน้น4ลอง8กับ6ลอง8กับ6ต่อมา2ตัว 64 84 14 24ก็44สองตัวเด่นเฮานี่ ตัวรองมี8กับ6ก็จับรูดเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ ตัวรอง 68 88ไปแล้ว เอา89เนาะ 89 18 28 48 84ไปแล้ว แล้วก็16 26นี่แหละ ก็มีส่ำนี้แหละจ้ะ16 18 14 12ขาด12ตัวหนึ่งอะเติมไปนะ เดี๋ยวเราจิน้อยใจ <laughs> ประมาณนี้เนาะค่ะ สูตรรองมื้อนี้สูตรรองมี สูตรรอง 9 1 3 4 5มาเมืองตัวชนเฮาชนมี1 1 1แล้วก็4 4อันนี้มี6นี่มี9นี่มี3นี่มี8เอาละสิ แต่ว่า4 3กับ8ก็ตัวเดียวกัน อันนี้เน้น4 4กับ8 ไปไปไปเอาไปใส่เสื้อผ้าแม่ทำคลิปอยู่แป๊บนึงไปก็ใส่เสื้อแล้ว อย่ามานี่อีกนะเอาขึ้นไปบ้าน อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านเอง โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้อง คนกวน มาเข้าเรื่องกัน นี่ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเราจะมาจับตัวเด่นกันเนาะค่ะเนาะ นี่อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้สองตัว สองตัว อันนี้ สิว่าเป็นลางก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันชอบมาลาง ก็มี 3 4 5แล้วก็ 6 7 8ยุ่งก็ได้ยุ่ง สองตัว 36 37 38 46 47 48 56 57 58 34 35 45 67 68 78นี่ มา ต่อมาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกัน 3 4 5อันนี้ก็3 4 5พี่น้อง 4เด่นเห็นบ่4มาทั้ง3สูตร4 4 4 4 <laughs> 4และ4เมืองตัวเด่นกัน ตัวเด่น46นี่46ก็มี47 48นี่48เด่น46 64อันนี้46นี่ ชนกันเนาะค่ะแล้วก็84อันนี้48สูตรชนเด้อพี่น้อง สูตรชน อันนี้เน้นหยัง อันนี้เน้น สูตรนี้เน้น อุ้ย3เน้น3ตัวเดียวพี่น้องสูตรนี้เน้น3 <coughs> แต่ว่าตัวชนมันมี46กับ48อันเน้น3เน้น3ก็มี36 37 38 34 35เนาะค่ะ ประมาณนี้ แต่ตัวที่ชอบตัวนี้พี่น้อง28นี่ เมื่อวานหวยล่ามันออก587อันนี้ก็มีได้นี่78นี่เห็นบ่ กัน เนาะ นี่ก็กันเนาะ กันนี่ กัน78 5978เมื่อวานมันออก เอ้ย9578บะใด หวยลาวเมื่อวานหน้าน้อยออก588กับ23 23มันเนี่ยมันนี่มันอาจมา28 3กับ8ตัวเดียวกัน ความคิดเห็นส่วนตัว <coughs> เนาะค่ะ ก็จิประมาณนี้เนาะค่ะ6ระวังเก้าเด้อพี่น้อง นี่เก้ามา6ระวังเก้า กับพิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะ กันเบิ่นอีกบ่ มันนี่มีเบิ่นตัวใด เบิ่น มีนะคะมันนี่มีเบิ่นนะคะ เบิ่น77 77มีเบิ่นตัวเดียวเนาะพี่น้อง 58 58ก็งาม นี่ กันไว้นำเด้อ 58 นี่ 3 กับ 8 เนาะค่ะ 77 77 กับ 55 สูตรมันเฮ็ดได้สองตัวนี่เนาะค่ะ เบิ้ล อ๋อ โอเค ข้างบนสูตรนี้มี 44 เนาะค่ะ 44 กันนะ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ 45 ก็งามเนาะค่ะ นี่ 45 45 แต่ว่าอันนี้มันเด่น 3 3 ตัวเดียวพี่น้อง 36 37 38 34 35 45 28 เอ้ย 23 28 ก็สิประมาณนี้ล่ะ สามตัวก็ 4 486 จั่งซั้นก็ได้ 486 487 เนาะ สามตัวเนาะ เอาบ่ สามตัว ลองเบิ่ง 486 กับ 487 นี่แหละ สามตัว ประมาณนี้ล่ะ 86 ก็มี นี่ 68 87 นี่ สองตัว ก็มักตัวใดก็จัดก็เลือกเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อน พ้อกันมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า